สวัสดีครับ วันนี้เอดีคาร์บพามาเยี่ยมชมสายพันธุ์ข้าวโพดสายพันธุ์ใหม่ของดีคาร์บนะครับ นะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ รหัส 8809 เนาะ นะครับ เออยากให้สังเกตดูนะครับว่าตอนนี้อายุอยู่ประมาณ 75 วันเนาะ 75 วันนะครับ ลักษณะฝักเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูในแปลงล็อกข้างใน นะครับ นี่นะครับ ฝักถือว่าใหญ่นะครับ เป็นสายพันธุ์ ที่เรา คิดว่า ในอนาคตเนาะเราจะออกมาวางจำหน่าย นะครับให้กับลูกค้า ชาวไร่ข้าวโพดของเรากัน ครับลำต้นใหญ่ เนาะ ลำต้น อวบใหญ่ ใบทรงตั้งเช่นเคยเนาะสายตระกูลดีคาร์บ ใบตั้งปลูกทีได้ นะครับ ให้ดูลักษณะฝักกันคร่าวๆก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเอจะพามาดูเรื่อยๆเนาะจนกาบรุ่นกาบแห้ง เนาะว่า ฝักมันจะเป็นแบบไหนผลผลิตจะเป็นยังไงเนาะ นี่เป็นสายพันธุ์ใหม่ของเรา นะครับถือว่า ฝัก ใหญ่น่าดู นะครับเสมอ นะครับ ข้างนอกข้างใน ถือว่า ใกล้เคียงกันหมดนะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดเนาะ ในอนาคตต่อไป นะครับเปิดใจมาใช้ดีคาร์บกัน นะครับไม่น่าจะผิดหวังนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ ครับ เปอร์เซ็นต์นะครับการให้ฝักถ้า ได้ระยะนะครับ ก็จะมีสองฝักให้ นะครับไม่ขี่หลังนะครับไม่ขี่หลังก็แปลว่าได้ทั้งสองฝัก นะครับอันนี้เป็นข้อดีของดีคาร์บ ระบบรากระบบลำต้นนะครับเอเชื่อว่า พันธุ์นี้ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ ครับ ระบบรากดีลำต้น ดูอวบใหญ่เนาะ นะครับ เดี๋ยวเอจะพาไปดูแปลงที่ติดกันในตัวดีคาร์บ 9979C เนาะ นะครับก็จะมี ปลูกเปรียบเทียบกันเนาะอยากให้เห็นว่า ข้อแตกต่างนะครับมันเป็นยังไง นะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าผ่านแล้วล่ะนะครับผ่านแล้ว นะครับ ในเรื่องฟอร์มฝักในเรื่องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามดูกันเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นแปลงข้างเคียงกันนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ 9979 ของเรานะครับ ที่แปลงติดกันเนาะนะครับ อันนี้เป็นแปลง 9979C นะครับ โอเคครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น 9979C ฝั่งนี้เป็นตัวรหัส 8809 เนาะ ยังเป็นรหัสอยู่นะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับ แต่ดูฝักครับ ละลานตาเลยครับ ระดับฝักเสมอเป๊ะเนาะ อันนี้ด้านข้างเนาะ โอเคครับ อันนี้เอให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนกาบเริ่มแห้ง เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันอีกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ